สายซิ่งว่าไง หนึ่งจุดเก้า สองพันสิบเจ็ด มาแล้ว สวยๆนะ remap กล้องมาแล้วนี่อุดอุด อี ที อาร์ มาเรียบร้อยแล้วครับนะสวยงาม พระรามแปดพระรามเก้าพระรามสองนะมา สวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้องชม จัดส่งลงล้อโคตรหล่อ นะ ล้อไหมยางไหม อ่ะเป็นไง เหลี่ยมโม่งเลย อ่ะเงาวับเงาตาแตกเลยล้อของไม้ครับพี่น้องจวด นะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่เก้าหมื่นโลนาจุงนาเจาะ พร้อม นะเบิ้ลตัดสับระเบิดฟรีดาว วัยรุ่นเอาไปสร้างโตปีแรกงวด หกพัน นะตัดบอตัดบอเพิ่งดู โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ปฏิโทปฏิทังกระมังคุแตก
แม่ป้าเดี๋ยวมองหน้าแล้ว
นะ <laughs> จบศูนย์บาทวัยรุ่นเอาไปทำเกณฑ์นะ มาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน โอ้ยรถไอเสียมคือมันรอฮักแท้ อะพี่น้อง ว่าคนขายคนรีวิวรอแล้วรถมันยังรอคักรอแห้งนะเออปีใหม่นี่จวดอย่างเดียวครับเอาไปเฮ็ดกินขับเมื่อบ้านปีใหม่นี่มันจะอายไผครับพี่น้อง อ่ะยางไหมเห็นบ่ เงาตาแตก บ่คิดตังค์จักบาทอยากให้พี่น้องเป็นของขวัญ เอฟ ซี ไปเมื่อบ้านปีใหม่นี่ นะ เบิ้งสองรอบแล้วของเครื่องมือกล้องเบิ้งสองรอบแล้วเออ <laughs> อ่ะ นะจัดได้ทุกอาชีพมาศูนย์บาทเบิดนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดได้นะนราธิวาสปัตตานียะลานะไอ้ไปถึงฮอนมองครับ นะส่วนอีสานบ้านเฮามึงก็ต้องถามนะกูแลนจะทั้งเป็นห้องหมดนะส่งทุกเมื่อมื้อละสิบกว่าคัน นะมาเลยนะออกรถศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อนอยู่หกพันหลังนั้นผ่อนเก้าพันกว่านะแคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์กดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอเดินเรื่องให้โอเคปะรับชมคลิปวิดีโอนี้โยนะมักไอเสมพิมพ์ให้กำลังใจไอเสมยังไงพิมพ์คำว่าสุดยอดไก่เสมมันไม่สวดลวดด้วยเสมบักนึงกูเห็นพิมพ์ใน YouTube สวดลวดไก่เสม <laughs> มึงพิมพ์มันถูกนะฮะไง <laughs> นะสุดยอดครับไอ้แก้วครับไอ้นะพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่างามพิมพ์คำว่ารอพิมพ์คำว่าแก้วมาเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้กับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า ครับ แต่งซิ่งเบิ้ลตัดเอาไปเฮ็ดกินกับวัยรุ่นแก้ว